ข่าวดีครับทุกคนวันนี้แผนมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับน้องม.6 ที่ตั้งใจจะสอบ NETSAT อยู่แล้ว ตอนนี้ทางศูนย์สอบ NETSAT ครับมีโครงการเป็นทุนการศึกษาให้น้องสมัครสอบ NETSAT ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายยังไม่พอครับยังจะมีทุนในการเลือกอันดับเลือกคณะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับ โดยทุนนี้นะครับทางศูนย์สอบมอบให้กับทางโรงเรียนนะครับ ให้ทางโรงเรียนเนี่ยคัดสรรน้องๆ 2 คนที่มีความเหมาะสมนะครับ ที่มีความตั้งใจแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ แล้วก็มีเงื่อนไขเบื้องต้นก็คือ ผู้ปกครองของน้องต้องมีรายได้รวมกันไม่เกินปีละ 100,000 บาทต่อปีนะครับ ก็อันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะครับที่ทางศูนย์สอบ NETSAT มอบให้กับน้องๆที่ตั้งใจแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ในการสมัครสอบ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคุณสมบัติดังนี้ก็สามารถทำการเตรียมตัวยื่นสมัครกับทางโรงเรียนได้เลยนะครับ โดยมีกำหนดการตั้งแต่วันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ ไปจนถึงวันที่ 24 พฤษภานี้เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไปจนถึงวันที่ 24 พฤษภานี้เท่านั้นนะครับ ก็ให้รีบดำเนินการให้ทันนะครับ เพื่อให้เราได้ save ค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาในการสมัครสอบฟรีจัดอันดับโควต้ามขฟรีสิทธิพิเศษนี้สำหรับน้องๆม.6 เท่านั้นหมดเขตวันที่ 24 นี้ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมสามารถติดต่อถามคุณครูแนะแนวคุณครูวิชาการ หรือทางศูนย์สอบ NETSAT ได้เลยนะครับ
NETSAT Intensive Camp ค่ายติวรับรองผล NETSAT ที่การันตีคะแนน 50 up บวก ติวเข้ม เจาะลึกข้อสอบ NETSAT แบบเข้มข้น ติว NETSAT 1 พบกันวันที่ 20-22 ติว NETSAT 2 พบกันวันที่ 27-29 กรกฎาคมเปิดรับแล้ววันนี้ จองด่วนทักแชทเลย